ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เล่นเลยเดียวนะแพนด้าดีกว่าปะเกมแรก
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แป๊บนึงนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ขึ้นยังวะ ไลค์กูขึ้นยัง เสียงไลค์มันเบาจังวะ ตอกตอกแม่งอัพระบบใหม่
เหลืออีก10 วินาที
เสียงอย่างเบาเลยเวน เดี๋ยวกูเพิ่มเสียงให้แล้ว คนมันจะเยอะไหมเนี่ย ตอกช่องตอกตอกกูเนี่ย คนดูมันจะมีไหมไอเวน มึงเข้าไปดูช่องกูดิกูทำไอ้นี่ไว้ให้แล้วมึงไปดูช่องที่กูไอ้นี่ไว้ให้เลย กูทำไว้ให้แล้วตามมาดูช่อง V3 กู stream อยู่ช่อง V3 ตามมาดูตามมาดูไอ้พวกคอก ตามมาดูกูด้วย
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ก็มึง report ช่องเอ้ยมึงไม่ได้ report มึงทำช่องกูบินกันน่ะกูบอกแล้ว ถ้าช่องกูบินน่ะพวกมึงก็ไม่มีอะไรดู
ปราบศัตรูให้สิ้น
กูบอกพวกมึงไปแล้วมึงไม่ฟังอ่ะ
กองทัพ
มึงรั้นน่ะ
ต้องเดินด้วยท้อง
เป็นไงอ่ะเออ ก็บอกแล้ว มา ไอช่องใน TikTok อ่ะมึงกดสแปมหัวใจให้กูหน่อย คนดู
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เฮ้ยมันเอา buff แดงอะเนี่ยไอ้เหี้ย กดหัวใจพี่รัวๆเลยช่องใน TikTok อ่ะ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
เออฝากสแปมกดหัวใจแบบคลิกรัวๆเลยรัวๆเลยนะใน TikTok อ่ะฝากด้วย มันจะได้ขึ้น feed
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
นะมันจะได้ขึ้น feed ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเอาไวจังวะ
ถอย
แม่งเอา มังกรเนี่ยมันโคตรไวเลย โดนมันเลยวะ
โจมตี
มึงเอาออก damage มาก่อนนะอยากเอา first เอาไหมเนี่ยกูเดินมาเนี่ยเล่นปะ
วันที่ดี
ตัวมันกระจอกนะ
คือวันที่สงบสุข
ต้นเกมอะกูมาแล้วเนี่ย ยังไง เงินไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย หยานแม่งยังไอ้เหี้ยหยานนี่ ผมรู้สึกแปลกๆกับมันว่ามัน hack map ปะวะ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
มันไม่สี่วะ จะสี่แล้วนิดเดียว
กระโดดทับ
โอ้โห ไอ้เหี้ยแหลกว่ะ อู้
You have been defeated.
เอาหลุด แล้วทำไมไลท์หลุดอ่ะ ไลท์ตอกตอกทำไมหลุดเองอ่ะ
An ally has been defeated.
ไลท์ผม หลุด ไลท์ไม่ได้อีกในตอกตอกไลท์หลุด
Enemy double kill.
ไลท์เด้ง
An enemy has been defeated.
ชีวิต คีล่าแม่งรอดเฉย โคตรดวง ดีนะทีมแก้ได้
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
และไลท์ตอกตอกผมเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเด้งอ่ะ เนี่ยผมเลยไม่ค่อยอยาก stream มันปัญหาเยอะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแม่งเด้งเอง ไลท์ตอกตอก bug อีก
ถอย
ลอยไปเลย
มัน bug อะเหมือนไลท์มันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบแบบ ดับเองอะหรือเพราะผมพูดหยาบวะ อ่ะไม่หยาบก็ได้ไหมไม่หยาบฝากกดหัวใจให้ด้วยครับ ฝากกดหัวใจให้ด้วย
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
ถอย
ราซา donate 1,500 บาท donate 10 บาท ให้มหาเทพมึงไปล้วงนิ้วคนในงานสงกรานต์หรอไอหัวล้านเต่ามา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
stream ช้าชิบหายควาย
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ก็มัน stream ไม่ได้ มึงแม่งไม่เข้าใจอ่ะน้อง พี่ก็อยาก stream มัน stream ไม่ได้อะให้ทำไงอ่ะ ไม่เพจทำ
An ally has been defeated.
สวยไม่พอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่มันรู้มากจังวะ
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
หรูมากจังวะฮะ แล้วข้างบน ยังไงต้องเล่นแล้วนะ ต้องเล่นละต้องเล่นละเออ
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วกำลัง super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวกู flicker ย่ำกระหม่อมเลยเนี่ย
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เออ ต้องเล่นต้องเล่น
Double kill.
เอาหน่อยเว้ย
โจมตีป้อมศัต รูเลย
ตัวเราต้นเกมไม่ต้องเล่นหน่อย นี่เดินอย่างเดียวอ่ะกูเดินเป็น jungle เลยนะเกมนี้ เอ้ยมีจะ solo queue หยาดเลยเหรอ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย หยาดโดนเทน solo queue ฮัลโหล อะไรวะเนี่ย
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เฮ้ยฝากกดหัวใจพี่หน่อยวะน้องเผื่อคนดูมันจะเพิ่มด้วยนะลองดูได้ป่ะลองดูหน่อย ลองหน่อยนะใน TikTok อ่ะ ฝากกดหัวใจให้พี่หน่อยวะ ได้ป่ะ ถือว่าพี่ขอร้องนะ
กำลังไป
ช่วยกดให้หน่อย
เลนกลางระวังด้วย
แบบกดรัวๆกดรัวๆเลย
วันที่ดี คือวันที่สงบ
แบบหัวใจรัวๆนะกดหัวใจรัวๆเลย เผื่อคนดูมันจะเพิ่มเว้ย นะฝากกดให้พี่หน่อยฝากกดให้พี่หน่อย โอเคป่ะ
Your team has destroyed a tower.
ตอบเลือดไปก่อนไม่ตายหรอก ไม่ตายเนี่ยไอ้เหี้ย
คิวเบิร์ด donate 10 บาท ให้มหาเทพ หัวล้านหายไปไหนนาน
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
มัน stream ไม่ได้ครับน้องมันช่องโดนแบน เนี่ยรอบเนี้ยตายถ้ามันกันน่ะมันตาย เรามีแข่ง มันไม่มี
Enemy onslaught.
โอ้ยแม่งตอดกูรัวๆเลยไม่ได้แล้วพอแล้วพอ
ถอย เวเรส
Your team has destroyed a tower.
มันน่าจะกลับไปแล้วว่ะ
ถอย
ผมเคลียร์ wave ดีกว่า
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกล้มลงไปซะ
ถอย
โอ้
เวเรส
ไม่กลับด้วยว่ะเอาเรื่องว่ะหยานตัวนี้ทำแอคมึงยังโดน
เลือดไม่พร้อม
roam solo queue อยู่เลยเวน ทำเป็นแอคอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ทำเป็นแอค แอคอาร์ต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กันไม่ได้นะออก โอเคคลิปหมด
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เนี่ยมันหลุดอีกแล้วอ่ะทำไมไลท์มันเด้งอ่ะใน TikTok ผมอะไลท์มันเด้งเองอ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยไลท์มันเด้งอีกแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นไร
Ultimate. Double kill.
ไลท์มันเด้งรัวๆเลยอะครับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
มันเป็นอะไรอ่ะ
An
ถูก
การเอา
enemy has
โจมตี
ชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
been defeated. Nice assist. An ally has been defeated. Shut down.
เอา
Ultimate. Ace.
ถอยไป
ไลฟ์ใน TikTok ผมเด้งรัวๆเลยอะครับไม่น่าเกี่ยวกับคำหยาบอะน่าจะเป็นอะไรสักอย่างอะเดี๋ยว ผมไปดูหาข้อมูลก่อน
Your team has destroyed a tower.
ถอย
เนี่ยแม่งปัญหาเยอะผมไม่ค่อยอยาก stream เลยเล่นแม่งก็ไม่มีสมาธิ
ถอย
Dominating.
ไอช่อง V2 ผมก็ stream ไม่ได้
Double kill.
พลังแพนด้า วันที่ดีคือวันที่สงบ
เพื่อนแม่งก็ไม่เปิดให้ เพื่อนมันไม่ยอมทำ stream ให้ผม
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ราซา donate 1,500 บาท donate 10 บาท ให้มหาเทพ อย่าลืมไปไลฟ์ใน TikTok นะครับ WGV3 ช่วยสนับสนุนคนหัวล้านหน่อยครับ ตัวกลมหน่อยครับ
กูไลฟ์อยู่ V3 มันติดติดดับดับมึงฟังกูดิ ไลฟ์มันติดติดดับดับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ปัญหาเยอะชิบหายแอป ถ้าไม่ติดว่ามันคนดูเยอะนี่กูไม่ stream นะเนี่ย
An ally has been defeated.
ตอกตอก
พลังแพนด้า ถอยไป
Legendary!
ฝากดูแลป้อมด้วย
กองทัพ ต้องเดินด้วยท้อง
ออกมาเยอะจังวะ เอาเหรอถอยเถอะ
บั้นท้ายพิฆาต
รีบไปกันป้อมก่อน
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
มันน่าจะดักพุ่มอ่ะคิดว่านะ
ล้มลงไปซะ
Onslaught.
Flicker ย่ำกระหม่อม
หาย
เอ้ย chatbot ผมใช้ได้แล้วว่ะ เอ้ย แอปฟ้าเขาไอ้นี่ว่ะเฮ้ยเขาปลด chatbot ได้ผมแล้วดูดิมึงดูดิคน
วิชาการต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดูเนี่ย chatbot กูกลับมาพิมพ์แล้ว เอาว่ะ chatbot กูกลับมาฟื้นคืนชีพแล้วว่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
อะไรแป๊บๆวะ มันฆ่ากูตายปะเนี่ยไม่ตายหรอกมันแข็ง
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
Your team has destroyed a tower.
ตายเหมือนเดิม
Bloodbath.
ไม่เป็นไรแต่ถ่วงเวลาได้อะมันมานี่3เลยอะ
Down. An enemy has been defeated.
ตรงนี้น่าจะต้องขึ้นบ้านได้แล้วอะ
An enemy has been defeated.
อันนี้ขึ้นบ้านได้แล้วมาหาเรา3ตัวเลยอะไรก็ไม่รู้
Your team has destroyed a tower.
3-2ตรงนี้
An ally has been defeated.
ฆ่าหมดจบ ฆ่าหมดจบนะถ้าฆ่าหมดจบ
Legendary!
จบนั่นแหละ
Ace.
GG กูทำให้อย่างสวยอะ
Ultimate!
ทำให้หมดแล้วอะ แพ้ก็บ้าแล้วอะทำให้ทุกอย่าง
อิกราซิลให้พลังแก่เรา
เออ chatbot ผมกลับมาแล้วว่ะ
Victory!
chatbot ผมแม่งกลับมาละ เดี๋ยวดูดิมันจะบินอีกไหมผมไม่รู้นะมันเป็นที่อะไร อันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นเพราะอะไรมันติดติดดับดับเองเนี่ย เดี๋ยวผมไป search Google กับมันเป็นเพราะอะไรวะ รอบนี้ stream ได้4 นาทีแล้วดูดิมันจะดับอีกปะ ดูดิมันจะดับอีกปะ มาถึงก็ได้ดาวแล้วว่ะวันเนี้ยถือว่าเปิดได้สวยนะ เปิดสวยอยู่ มาครับต่อเลย solo rank แบบเทพๆ เนี่ยดับอีกแล้วเนี่ยดูดิมันดับอีกแล้ว ไลฟ์มันดับอีกแล้วครับ ไลฟ์ใน TikTok ผมอะ stream ได้ประมาณ5 นาทีแล้วก็ดับ ไม่รู้เป็นอะไร มาเกมนี้ได้เล่น carry ละ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เกมนี้ได้เล่น carry ละ เล่นทางอาทิตย์อะไรผมไม่ได้เล่นเลย stream มันบินผมแม่งไม่มีอารมณ์เล่นเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มาเกมนี้ carry ไว้
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
อยากเล่นลินนิดว่ะเจอไอ้กบเนี่ย ลินนิดป่ะอยากลองพอดีเลย ลินนิดเลนข้าง สไลด์ทีหน้าพังอ่ะผมบอกเลย โอ้ยเฮียนี่เอามาเราลองเลยอยากเล่นว่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อยากเล่นต้องลองดิวะไปกลัวอะไรอ่ะเล่นเลยเรามัน ผู้เล่นพรสวรรค์อยู่แล้ววะ เล่นอะไรก็น่าจะโหดอยู่แล้ว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ราซา donate 1,500 บาท donate 10 บาท ให้มหาเทพ เล่นตั้งนานดาวไม่ขยับกูสงสารคนปั้มโรงให้มึงว่าเดียวโดนกูเปิดหน้าทะลุจอ
ปั๊มแหลงมึงยังไม่เลิกไอ้ปั๊มแหลงอะไรเลยกูบอกว่ากูเล่นเอง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มึงจะมาปั๊มแหลงอะไรอีกอะ ไลฟ์มันติดติดดับดับๆอะใน TikTok เป็นอะไรไม่รู้นะโอ้แล้วไม่แบนอ้อยเอาละ งานหยาบอันนี้อ้อยไม่แบน
ริกเตอร์ donate 10 บาท
อ๋อทีมมันนี่หว่า
ให้มหาเทพที่จับ carry ทีมนั้นคือจบ
ถูกครับ เล่น skin ไหนดีวะ
เหลืออีก 10 วินาที
นี้แหละ จะว่าไปผมก็มี skin เกือบครบเลยในลินดิส มีทุกร่าง ร่างนี้น่าจะแพงสุดมั้ง เนี่ยดับอีกอะ เอ้ยมันดับรัวเลยนะมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูเหนื่อยแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ย เหนื่อยว่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไลฟ์ใน TikTok ผมอะเหมือนช่องมันบั๊กหรืออะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า ปราบศัตรูให้สิ้น
There is a flower that only blooms in winter.
นี่ล่ะเจ็บนะเจ็บนะเจอตอด
They will pass through here.
เฮ้ยมันเวทมันเวท ไอ้เหี้ยมันเวท
รวมตัว
คืออ้อยไม่แบนไง ไม่แย่งได้เว้ย ตอดเก็บสแต็กเก็บสแต็ก
Keep the light in your heart,
เฮ้ยนี่ซูมโดนตลอดเลยว่ะ
and you will never be
โดน first
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
fazed by shadows.
โดน first ฮีโร่อีกทีมโคตรดีอ่ะ ทีมเราฮีโร่แบบแม่งเน่าตั้งแต่มีมวยอยู่ในทีมนะ มีมวยอยู่ในทีมนี่คือแบบ ฮีโร่มันกลายเป็นกระจอกไปเลยเนี่ยดับอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะผมงงนะเนี่ย ผมงงจัดเลยนะเว้ยใน TikTok อะไลฟ์มันดับไปเองอ่ะ
I have been tracking him for hundreds of years.
ผม
An enemy has been defeated.
กดเปิดไลฟ์5 รอบอ่ะเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
อ๋อ หาย
Dragon and Slayer have appeared.
หายแน่นอนอันนี้
An ally has been defeated.
Aid me!
Enemy double kill!
มันโง่อะมันโง่ตั้งแต่กดตัวมาแล้ว มวยกลาง นึกว่าแรงไดคอม
รวมตัว
I am ready to give everything.
Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
On to the final challenge!
แต่แม่งดีนะเว้ยเดินแบบแท็กคีป แท็กคีปบนล่างบนล่าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy
ฝากดู buff แดง
ตาย
ultimate!
ให้ที
เอออ้อย เอออ้อยสโนบอลมึง รัวๆแน่นอน
รวมตัว รวมตัว
Keep the light in your heart, and you will never be fazed by shadows.
ถอย
กูโดนซูมมันเนี่ยโบ๊ะ เอ้ยยัง มันต้องวาร์ปเลยนะมันห้ามหยุด
An enemy has been defeated.
ไม่ได้เนี่ยมันฝืนแล้วนะเนี่ย มันไม่มีอันตีนะเนี่ยอ้อยอ่ะมันฝืนแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้โหก็ ยังไม่ตายเหรอวะ เอาไถหลบโอเคดีนะยังได้มึง
An enemy has been defeated.
I have been tracking him for hundreds of years.
Enemy onslaught.
ตัวแม่งแบบ
An ally has been defeated.
ดูสัตว์เลยต้นเกมอ่ะฮีโร่มันอ่ะ เรากลายเป็นคนที่รวยที่สุดในทีม ซึ่งไม่ดีเลย กูไม่อยากจะรวยสุดในทีมเลย
There is a flower that only blooms in winter.
รู้งี้กูเล่นโจ๊กเกอร์ดีกว่าวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เล่นโจ๊ก เกอร์แม่งดีกว่าเยอะไอ้เหี้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เล่นทำไมวะเนี่ยตัวนี้กู
โจมตี
มันก็เก่งแหละถ้ามัน รวยอะนะ ถ้ามันมีของแบบแล้วแบบไป ถึง late อะไร
I am ready to
เงี้ย
Enemy bloodbath.
give everything.
เฮ้ยอีเหี้ยไม่ตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ซูมกูโดนหนึ่งไปแล้วมันจะฆ่ากูด้วยนะ
An ally has been defeated.
โอ้เล่นยากอะ
โจมตี
An enemy has been defeated.
เคลียร์รถให้ได้ ยากเลยนะฆ่ากู โอ้ยเฮียมึงก็เข้ามาดิเฮ้ยกูจะตายแล้ว
Keep the light in your heart, and you will
เนี่ย
ป้อมเลน กลางของเรา
Your tower has been
ถูกโจมตี
ไม่เข้าสักทีมวย
destroyed. You have been defeated.
อะไรของมันวะแทนที่จะเข้ามาสอนกูกูจะกลับมึงต้องเข้ามาไล่มันให้กูดิเนี่ยแล้วกูก็ตาย อันนี้มันโง่เนี่ยมวยอ่ะ ไอ้เฮียแล้วไม่เข้ามาไล่ให้กูวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปยืนเงอะเงอะงะงะอะไรของแม่งก็ไม่รู้ มวยอ่ะ กูจะถอยยังไงมันถอยไม่ได้
Ninaho Nataparan Ivalbanin.
ไอ้เฮียเล่นยากไปว่ะลินดิสเกมเนี่ยผมว่านะ
An enemy has been defeated.
ไอ้เฮีย ปัญญาอ่อนชิบหายดูเปิดไมค์ด่าแม่งเลยสัตว์ ไม่อยาก solo rank ไอ้เฮียแบบ ไม่หนุกเลยเล่นโซโล่อะ เดี๋ยวนี้มันแบบพวกโง่ๆมันเยอะอะ
ชิคเก้นแคชัด donate 10 บาท ให้มหาเทพ เล่นลินดิสเป็นเปล่าไอเบาหวานไออ้วนคอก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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหกูเล่นเก่งกว่ามึงเยอะลินดิส
Your tower has been destroyed.
จะไปมีเฮียอะไรยากเล่นลินดิส
Winter.
ทีมกูมันเอามวยมากลางไงเฮียมันเลยเล่นยากเกมเนี้ย
An ally has been defeated.
ตายนะเทนรับ damage มันไหวเหรอ
Enemy dominating.
เฮียมันโคตรแรงเลย
An enemy has been defeated.
กูพยายามมาช่วยเพื่อนเลยนะเว้ยมันทำได้แค่นั้นนะ กูพยายามเล่นแล้วเว้ย มันเป็นอ้อยไอ้เฮียมัน จริงๆมันต้องแบนน่ะ
I will
ทำไมเรา ถึงไม่แบนอ้อยวะ
be corrupted.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
คือไม่แบนแล้วก็ไม่เล่นทีมเราอ่ะ
ถอย
อันนี้เคลียร์ wave หมดแล้วนะถอยได้
On to the final challenge!
ไปบนเลยสัตว์ เจอเหี้ยกบอ้อยโอ้โหแบบบันเทิงอะต้นเกมกูบอกเลย เดินกันทั้งแมปไปเหี้ย มีเอลสูช่วย
I am ready to give everything.
วางแถบอีก ฮีโร่แม่งอย่างดีเลยไอ้เหี้ย พอให้มันฟาร์มเลยนาคอตอะนาคอตมันก็ต้องใช้เงิน ตายเองสวย
An ally has been defeated.
นี่ครับดูความคอกของมัน
They will pass through here.
ถอย
ดูความคอกของไอ้มวย 1-4อะนะมวย 1-4อะนะจนกว่าโลมด้วยนะมวยอะ ฮาฮาตั้งแต่กดมวยมาแล้ว
There is a flower that only blooms in winter.
ขอฟาร์มหน่อยนะนาคอตกูไม่มีเงินน่ะกูเล่นไม่ได้อ่ะ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ช่วยๆกันฟาร์มไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Dark Slayer has been defeated.
มันเข้าฮีโร่ มันไม่เข้าคีปให้สกิลลินดิสอะ
ชิคเก้นแคชชัด donate 10 บาท ให้มหาเทพ พูดอย่างกะนักแข่งแต่ที่ไหนได้เล่นอยู่บ้านขุนช้างอ้วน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 
เอ้า เป็นนักแข่งแล้วเขา
I am ready to give everything.
ห้ามเล่นอยู่บ้านเหรอไอ้ควาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มึงนี่ก็พูดแปลกๆ เฮ้ยมันเหมือนเกมมันช้าๆลงนะไอ้ทีม เกมมันช้าลงนะเว้ย
Keep the light in your heart, and you will never be fazed by shadows.
แล้วมึงไข่ไปไหน
ถอย
ไม่กันบนละ แยกออกแยกออก
There is a flower that only blooms in winter.
แต่กูเนี่ยแย่แล้วไอ้สัตว์
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Destroyed. Your tower has been destroyed.
ไม่แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย พอแล้วเอลสูมาด้วยตายห่าหมดอะสัตว์เนี่ย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
Nice assist.
ฆ่ามันนะคอด
An enemy has been defeated.
สวย วิ่งล่อวิ่งล่อให้เพื่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี ถอย
สู้ได้เหรอเทน
I have been tracking him for hundreds of years.
An ally has been defeated.
ตายทุกไฟครับมวยไม่มีประโยชน์ต้นตีนเฮ้ยตายเองนะ นั่นไงกูว่าละ
Legendary.
โดน skill ขาไปขากลับเลยมึง
I will not let this land be corrupted.
ไม่เอาเราโดดเข้าไปมันกด skill 2นะเดี๋ยวตายเอง
ระวังพุ่มไม้
ทีมกู damage มีไหมมึงดูเงินเนี่ย แล้วก็ไม่มีตัวโซนให้กูได้ยิงอ่ะ เอา damage จากไหนอ่ะ
Keep the light in your heart, and you will never be fazed by shadows.
Your tower has been destroyed.
เอา damage จากไหน กูไม่ได้ยิงเลยมึงเข้าไปไล่อย่างนั้นน่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยคิกซี่มันประมาทนะเนี่ยถ้า shutdown คิกซี่ได้อ่ะฟื้นนะเกมเนี้ย
There is a flower that only blooms in winter.
shutdown คิกซี่ได้เนี่ยฟื้นเลย เดี๋ยวมึงรอ late game อะสไลด์ทีเดียวหลับวินดิสอะ
Holy Dragon has been
สัญญาณ เน็ตมี
เดี๋ยวมึงเจอกู
defeated.
ปัญหา
I am